ครับขณะนี้เราได้อยู่ที่คอกลุ่งโลด นะครับมีม้าส่งเข้าแข่งม้าดาร์บี้2ม้า คือท็อกคาทีฟกับชีอวูแมนครับแล้ว เนื่องจากเวลานี้ก็เริ่มแดดก็เริ่มหมดแล้วครับโพเพแล้วครับก็เลยจะให้นำม้ามาดูข้างนอกดูข้างนอก มา ถ่ายม้าไปก่อน
เดินไปโน่นเหรอ ไปเลยไม่เลย
เขาที่นี่อันนี้อะไรอันนี้แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อป้อมครับ
ป้อม
เป็นผู้ช่วยของ
เทนแจ็ค ผู้ช่วยเทนแจ็ค ขณะนี้มาเราเนี่ยมาตอนนี้มี2ม้าจะเอาแนะนำทีละตัวก่อน
ครับผม
แต่ตัวนี้คือ
ตัวนี้ท็อกคาทีฟครับ
ท็อกคาทีฟ สายเลือด
ทีละหน่อย
สายเลือดพ่อกัปตันแม่ท็อกสล็อตเป็นน้องของที่ดาวฝนหลวง
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้
นี่คือท็อกคาทีฟ
คือนี่คือท็อกคาทีฟ
เป็นไงบ้างท็อกคาทีฟ
เป็นไงท็อกคาทีฟมาที่ซ้อมกันเป็นไง
ก็ดีครับ
ก็ดีแล้วจากที่เราวิ่ง มาโชว์ฟอร์มจากถ้วยมาก็ถือว่าวิ่งดีแล้วล่าสุดเนี่ย
ครับ
สวยเนาะ
การซ้อมช่วงนี้มันเป็นยังไงดีขึ้นกว่าเก่าหรือ
ก็ดีขึ้นครับการเตรียมตัวดีครับ
พี่เดินเลย
แล้วเราต้องมีอะไรพิเศษขึ้นไหม
ก็ตอนนี้ก็ทำหนักขึ้นนะครับ
หนักขึ้นเขาก็ซ้อมเพิ่มมากกว่าเก่าอีกนิดนึง
ครับ
หรือเท่าเดิมเหมือนเท่าถ้วยเขาที่แล้ว
ก็เท่ากับถ้วยคราวที่แล้ว
แต่ตอนนี้ความสมบูรณ์ตอนนี้กับตอนนั้นคิดว่า
ตอนนี้น่าจะดีกว่า
ตอนนี้น่าจะดีกว่า
ครับ
โอ้แล้วโชว์ฟอร์มใครแล้วโชว์ฟอร์มไว้สวยด้วย
ครับ
ดูนะครับเนี่ย
ถามกูรูหน่อย
ถามคุณถามสถิติการวิ่งเป็นไงครับกูรู
ครับก็แน่นอนท็อกกทีฟตอนนี้ก็เป็นความหวังของค่าย รุ่งโรจน์เนื่องจากโชว์ฟอร์มถ้วยพระราชทานคิงคัพมา จะเห็นสีสันกันไปแล้วอย่างที่ผู้ช่วยเทนบอกนะครับว่าวันนี้มีการเคี่ยวเข็นสำหรับถ้วยนี้หนักขึ้นกว่าเดิม แพ้ชนะก็ต้องมาลุ้นกันตรงใกล้ป้ายเพราะเป็นม้าตีหลังค่อนข้างจะ รุนแรงเหลือเกินคราวนี้ที่โชว์ฟอร์มเหนือความคาดหมายนะเป็นอีกหนึ่งความหวังของค่ายนี้วาสนาบารมีก็มีอยู่แล้วแหละคอกเนี้ยนะความสมบูรณ์น้ำเลี้ยงไม่ต้องพูดถึง
ยังมีเขาถามแล้วเขากลัวใคร
มีมาเนี่ย ดูแล้วกลัวอะไร
ในบรรดา
ตอบแทนลูกพี่เลย
มีนันทวันครับ
นันทวัน
ตาลเงิน
ตาลเงินไม่แข่งละ
ไม่แข่ง
ตาลเงินตัดไปเลย
ตาลเงินตัดแล้วไม่แข่งก็เจ็บไปละ
แจ็คแบมผัด
แจ็คลำหวาดอ๋อแจ็คลำหวาด
ครับ
คืออยู่นี่คือขายนี้
ครับ
แต่ถ้าถึงสนามแล้วจะกลัวไหมก็ไม่กลัว
ถึงสนามรบแล้วไม่กลัวครับ
ไอ้ท็อกคาทีฟเนี่ย คาดว่าใครเป็นผู้ขี่
พร้อมรบครับ
พร้อมรบขี่ พร้อมรบจะเป็นผู้ขี่
คนซ้อมใครอ่ะใครซ้อม
พร้อมรบครับ
พร้อมรบก็ต้องซ้อมประจำคือเด็กประจำคอก แล้วก็คือ มาตัวเนี้ย สายเลือดกัปตัน นะคือเหมือนว่า ตอนนี้ฟาร์มเขาก็ต้อง เหมือนประกวดฟาร์มอ่ะกวดลูกม้าของฟาร์มอ่ะ แต่ที่นี่คือที่ส่งประกวดก็คือส่งแข่งก็มีกัปตันสองตัวเลย
ใช่ครับ
ครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเลยตัวนึงคือ
ตัวนี้ชีดวูแมนครับ
เชียร์วูแมนพ่อกัปตันทันเดอร์ แม่สกายไฮวันเดอร์เป็นน้องของ ใช่เป็นน้องของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ตัวนี้
ครับเดี๋ยวเอาทอกทีฟพักผ่อนก่อน
ตัว
ตัวนี้คืออะไรครับ
M128
เนี่ยแหละครับเชียร์วูแมนเป็นไงครับ
วูแมนครับ ตัวนี้ก็เตรียมตัวมานานเหมือนกันครับตัวนี้
นานเหมือนกัน
ครับ
ก็โอ้โหมันไม่ต้องพูดถึงการวิ่งฝีเท้าเนาะ
ครับ
แล้วใครเป็นผู้ซ้อมประจำอยู่
ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นแสนยากรซ้อมประจำครับ
สัญญากรอ๋อครับแล้วมาตัวเนี้ย ได้ลองวิ่งระยะไกลๆบ้างหรือยัง
ยังครับ
แต่เคยเทียบฝีเท้ากับอีกตัวไหมหรือยังไม่เคยเพราะ
ไม่เคยครับ
เคยวิ่งใส่กันไหมไม่เคยนะ
มันมาคนละสไตล์กัน
ไม่เคยวิ่งใส่กันใช่ไหม
ตัวนี้ถ้ามันวิ่งไกลๆมาแล้วมันจะ
ไม่เคย
สุดครับ
สุดคือ
กลัวมันสุดครับเดี๋ยวมันจะฟื้นไม่ทันดาร์บี้ครับ
ใช่เพราะว่านี่เราก็อัดความสมบูรณ์ไว้เต็มร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือข้อเสียของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วข้อดีของเขาอ่ะ
ข้อดีคือระยะหลังๆเขาจะเป็นม้าตีนหลังครับ
มาดินหลังคือเพราะ
โอ้ปลายล้วนๆเลย
ไม่อายุเริ่มเยอะก็เลยก็ต้อง เหมือน
อันนี้อยู่ที่เราเปลี่ยน วิธีการซ้อมของม้าตัวนี้ไหม
ก็มีด้วยครับ
อ๋อ
เพราะตอนวิ่งครั้งแรกจะเป็นม้าต้น
แล้ วสถิติการวิ่งเลยตัวนี้คุณสันติ
สถิติการวิ่งเนี่ยจะคงจะเห็นว่าก็ไม่ย่อยกว่าม้าอื่น 1:10 ก็ทำมาแล้วนะ 1:10 นะครับเคยทำมาแล้วด้วยชีสวูแมนนะครับ ครับก็ตามสนามทดครั้งหลังนี่ครับประมาณเกือบ4นะครับเข้าที่2ไว้ไล่จาวาชิปเกือบทันนะแพ้กันแค่ขนจมูกเองหรือเส้นยาแดงผ่าแปด
เป็นม้าเพศเมีย
ความสมบูรณ์ตอนนี้กับ
สีแดง
ใกล้จะถึงวันแข่งเรามีการผ่อนคลายเน้นหนักอะไรเป็นพิเศษ
ก็เหมือนกันครับซ้อมเหมือนกัน
เหมือนกับทอกทีเป็นม้าคือพอกันไหมอีกตัวหนึ่งลักษณะ
ครับผม
sprinter อีกตัวเป็นม้า speed ปลาย
ใช่ครับก็คล้ายๆกันนะครับ
เอาอย่างนี้เอานี่ทีนี้ขอถามอย่างนี้เลย
คล้ายๆกัน
สองในสองตัวเนี้ยไอ้ท็อกคาทีฟกับเชียร์แมนชอบอะไรมากกว่ากัน
ถ้าถามว่าชอบอะไร ชอบทอกคาทีฟ เพราะเคยวิ่งระยะไกลมาแล้วครับ
ท็อกคาทีฟคือมันจะได้โชว์แล้ว
ครับผม
แต่ถ้าวันจริงอาจจะ อีกตัวอาจจะวิ่งดีก็ได้อาจจะ top form วันตอนนั้นก็ได้ แล้ว ผู้ขี่คือสัญญากร
ไม่ครับ
ใคร
ธนกิจครับ
ธนกิจอ๋อธนกิจ
เอาในสีมาขี่เลยนะ
ใน 10ฮะใน10
คือแต่ตัวเนี้ยเคยยืนชั้นหนึ่งเบอร์บน9 stone 5มาแล้วนะ
ครับผม
เป็นม้าแสดงว่าเป็นม้ารับน้ำหนัก เป็นม้ารับน้ำหนัก9 stone 5 9 stone 1วิ่งมาหมดแล้ว
ประมาข้องนี้ส่วนมากทุกตัวก็จะไปแบกบนหมดครับชั้นหนึ่ง
บนหมด
เป็นเรื่องปกติ
ทำไมต้องปิดหูอ่ะ ทำไมต้องอุดหู
กระโดดม้าเขามันจะมีไอ้นั่นไม่ได้อุบิเหตุไม่ได้ประสาทไว ม้าบางตัวไม่เหมือนกัน การกินตอนนี้ดีปกติ
ดีครับปกติครับ
คือถ้าเราซ้อมถ้วยก็ต้องให้เขากินมากกว่าเดิมไหมหรือ
มากกว่าเดิมครับ
มากกว่าเดิม
กินมากกว่าเดิมบำรุงมากกว่าเดิม
พี่แจ็คเน้นอะไรพิเศษไหมสำหรับตัวนี้นะสำหรับชีสวูแมน
บำรุงมากกว่าเดิม
ทีนี้ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากคือซ้อมปกติอะซ้อมมวย
ซ้อมตามธรรมดา
ครับ
คือม้าเข
มันซ้อมหนักไม่ได้มาตัวนี้มัน จะเป็นม้า
ามีโอกาสวิ่งได้
ครับเพราะว่ามันวิ่งได้อยู่แล้วครับ
ก็ในชีวิตเขาก็ให้เขาวิ่ง
มันจะปราดเปรียวกว่าตัวเมื่อกี้นะ
แต่คุณมันฟอร์มมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
ม้าแต่ละตัวการวิ่งช่วงหลังนี่อาจจะ top form ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะก็ที่เห็นกันอยู่ว่าวิ่งใครแล้วเห็นวิ่ง top form แล้ว แต่เขาอาจจะวิ่งดีกว่านั้นได้อีก เพราะบางม้าบางตัวก็คือฟอร์มบางทีเขาสดขึ้นมากันแต่ละคนก็ไล่เลี่ยกันม้าปีนี้จะไม่แตกไม่ห่างกันมาก
ตัวไหนที่รู้สึกว่าจะขี่ง่ายง่ายมากกว่ากัน
ขี่ง่ายเลยครับไอ้เท่ากระถิ่นจะขี่
ก็ที
ทอกกระสิบขี่ง่ายกว่า
นี่มันจะขี่ยากนะครับเป็นม้าขี่ยาก
เพราะเขาไวเนาะ
นี่ประสาทไว
เอาละเก็บเลยพี่
เอาเก็บเลยละเอาละครับเก็บเอา
โอเค ไปพวกเข้าไปเลย
ไม่รบกวนนาน
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน ครับก็ทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
เอาสวัสดี
ผู้ช่วยเทนแจ็คกับพี่แจ็คด้วย
ครับ
ก็ ที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วให้มาถ่ายทำเป็นข้อสุดท้ายปิดฉากกันที่นี่ ก็ ขอบคุณมากขอให้สมหวังนะพี่นะ
ครับผมครับ
ครับขอให้มาวิ่ง top form
โชคดีโชคดีครับผม
ครับผมครับ
โชคดีครับโชคดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ชนะให้
ครับ
ครับ
ประสบกับม้าสองตัวนี้
ครับผม